นี่จะรุกฆาตแล้วใช่ไหม
มันถึงเวลาแล้วครับ ทุกอย่างกำลังจะลงล็อก พี่แน่ใจแล้วใช่ไหมครับ ที่จะให้ผมคว่ำสเต็มเทค
เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะ ฉันไว้ใจแก ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอกนะ แต่หลังๆมาเนี่ย คุณปรเมศเขา หลุดไปจากเป้าหมาย หลุดไปจากอุดมการณ์ มุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตัว
อดทนอีกนิดนะลูก อีกไม่นาน ลูกกับแม่ ก็จะได้กลับมาเหมือนเดิม นั่งกินข้าวด้วยกัน ใช้เวลาด้วยกัน ไม่ว่าพ่อจะต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ หรือจะต้องทุ่มเทด้วยอะไร พ่อจะทำให้เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ตัวอย่างที่สามกับตัวอย่างที่สี่เสียชีวิตแล้วครับ
หาตั้งนานว่าสองคนนี้อยู่ที่ไหน
งั้นก็ไปหาตัวอย่างอื่นมาทดลองแทน
ถ้าเกิดคุณชนะเสียชีวิต
แท้มันก็นอนโคม่าอยู่นี่
จะไม่เป็นเรื่องหรือครับผอ.
มันจะเป็นเรื่องได้ยังไง ในเมื่อญาติของคนไข้เขาอนุญาตแล้วเนี่ย ไม่ย้อนแล้วเสียเวลา คนไข้โคม่าพวกนี้ มันไม่ตายก็เหมือนตาย ที่อยู่รอดได้เพราะเครื่องช่วย ที่เราใช้เต็มเทคมาทดลองก็เพื่อหวังให้เขามีชีวิตรอด ไม่งั้นก็ตายเปล่า ไปหาตัวอย่างใหม่มาทดลองอีกเลยไป
เป็นไงบ้างลูกฮะวันนี้เรียนเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
สนุกมากเลยพ่อ
ได้คะแนนนี้ด้วยใช่ไหม อย่างนี้เราต้องฉลองกันแล้วนะพ่อนะ
ใช่ พ่อระวัง แม่ พ่อ แม่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรแม่
คุณ คุณคะ คุณคะ ไปตามคนมาช่วยลูกไป ขาแม่ขยับไม่ได้
ครับแม่
ให้ลูก
พ่อครับ แม่ครับ ผมจะไม่ยอมให้ครอบครัวบริการฆ่าใครได้อีก พ่อกับแม่จะต้องไม่ตายเปล่านะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ